น้องโนล่า เฮฮาปาร์ตี้ในงานเบิร์ดเดย์หนึ่งขวบของน้องไซลาสเรียกว่าฮอตทั้งเจ้าของปาร์ตี้และแขกมาร่วมสำหรับงานเบิร์ดเดย์ปาร์ตี้หนึ่งขวบของน้องไซลาสโดยถือว่าแม่งานอย่างดิวอริสราจัดงานปาร์ตี้เบิร์ดเดย์ให้ลูกชายน่ารักแถมอลังการงานสร้างอ่านข่าวต่อน้องไซลาสลูกชายดิวอริสรา หนึ่งขวบแล้วอวยพรด้วยความรักลูกคือความสุขและคำตอบของชีวิตโดยภาพที่ปรากฏไปโผล่ในไอจีของเจนี่อัลภาชน์คุณแม่น้องโนล่าลงภาพลูกสาววิ่งเล่นบ้านบอลและมุมสวนสนุกในปาร์ตี้มากมายแถมยังมีภาพพิเศษน้องไซลาสดูจะชอบกระเป๋า พี่โนล่าด้วยจากนั้นแม่เจนี่อัลภาชน์เมื่อลงภาพรัวๆก็บรรยายว่า Happy Birthday to S I L A S